วันนี้ก็มาอยู่กับผมมอช่องไอมอส1588วันนี้ผมมาเล่นเกม Free Fire อย่างงนะครับ ผมปิดว่าทำไมผมว่าปกติผมต้องเป็นภาพผมตอนนี้ผมเปลี่ยนเอฟแล้ว กดเพื่อไปเกม สวัสดีคุณถือปืน เคลลี่ ตั้งชื่อ เล่นเป็นชื่อช่องได้ไหมเนี่ย7 8 9 7 8ขึ้นมาเลย MAMMOTH 158อยู่ไหนเนี่ย88โอเค ลุยกันเลย นี่ ตัวเลือกที่คุณต้องตอบโจทย์ของคุณมากที่สุด ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นมีประสบการณ์ ผู้เล่นมีประสบการณ์สูง ในตอนแรกผมจะต้องเลือกแบบผู้เล่นมีประสบการณ์สูงไอเป็น เอาล่ะ ไปบูย่าด้วยกัน ไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอนเล่นไปแล้ว โอ้โหกำลังโหลดครับการ โหลดไวอยู่นะ ทีหลังเปิดคลิปตอนเข้าไปในเกมเสร็จเลยดีกว่า
Stand my ground through every round when the world gives no escape. Hold your crown.
พอดีนะอาจจะได้เสียงน้องผมเข้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่า น้องผมก็เล่นเกมเดียวกัน Free Fire
ยินดีต้อนรับสู่ challenge ต่อสู้ของเคลลี่ มาดูกันว่าคุณจะสามารถจัดการศัตรูได้รวดเร็วแค่ไหน หมุนหน้าจอเพื่อค้นหาศัตรูและยิงเมื่อเป้าเล็งเปลี่ยนสี
โอ้ยซ้อมก่อนเหรอ อืม
Quadra kill.
สุดยอดไปเลย
อืมเลือด
ผู้ศัตรู drop item จำนวนหนึ่งด้วย ไปตรวจสอบดูกันเถอะ ปืนไรเฟิลเหมาะสำหรับการจัดการศัตรูในระยะไกล ลองใช้ดูสิ
โอ้โห
อันดับแรก เติมแมกกาซีนของคุณซะก่อน
ตามลูกศรไป
ลุยเลยกำจัดศัตรูที่อยู่ไกลออกไปทั้งหมดนั่น
หนีจ้า หนีจ้าเลือดน้อยหนีจ้า
ศัตรูอยู่ไกลพอสมควรควรใช้ ศัตรูได้วาง ice wall แล้วกระหน่ำยิงต่อไปเพื่อช่วยกันทำลายมันกับเพื่อนร่วมทีม
เอ้ย ไอวอ ใครอะ
Double kill.
โอ้ไม่นะ เพื่อนร่วมทีมของคุณล้มลงแล้ว
ใช้ฮิวตัวเองก่อนได้ไหม
ต้อง ice wall กำลังป้องกัน damage ให้อยู่ใช้โอกาสนี้ในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมกันเถอะ
Resources here.
พวกคุณทั้งสองคนพลังชีวิตเหลือน้อย รักษาเร็วเข้า พร้อมยัง เยี่ยม ถึงเวลาออกไปจัดการพวกมันแล้ว
โอ้ ป้องกันหน่อย ไอ้วอแตก
First blood.
อย่าไว้ไว้ระบบรวน ไว้ระบบรวนไว้ระบบรวน วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีแค่สร้างไอ้วอแบบนี้เนี่ย ฟังหนู กระสุนจะหมดแล้วมันจะไม่เกม
Triple kill.
สมบูรณ์แบบ มุ่งหน้าสู่การจับคู่ครั้งต่อไปกันเลย
อู้ยา เดี๋ยวถ้ามันถึงเบียจะต้องลองฟัง กระโดด โอ้ กัดประตู คนเยอะ โอ้ย โอเค เก็บอันนี้ไปด้วยหยิบไปด้วย เก็บผลเยอะๆหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้นี้เหมือน เคยเกิดมา เพื่อนเพื่อนเพื่อน หรือว่านี้ผู้ประสบภัย หน้าตาคนคนนั้นเราอะเสื้อเหลือง เกมที่สวยเฮ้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 ยเสียงลิงมาจากที่ไหน นั่นไงนั่นไงตูมาแล้ว ทู ใครเนี่ย โอ้โหได้มาสามอันเลย ใครเกยกัดกระสุนมาอีกแล้วครับ โอ้โหหมวก หมวกอย่างเท่เลย
แล้วอย่าเพิ่ง
เรายังมือใหม่อยู่ยัง โอ้ไอโว ติดตั้งหมดแล้ว หมวกกันน็อกเหมือนเดิมอีกแล้วหมวกกันน็อก กันน็อกกระดกกระดก เดี๋ยวมันขึ้นมาศัตรูอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอีไงมาแล้ว น้องอย่าเพิ่งมาสร้างตัวตรงนี้ สีเหลืองนี่คุ้นๆน่ะ ไอเวอร์ ไอเวอร์มีห้าอันแล้วเนี่ย หกอันที่หก ไอเวอร์มีอย่างเยอะเลยครับทุกคน
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวใครทิ้งไอโวเอาไว้ตรงนั้นน่ะ ทำไมมันยังมีรูปสัญลักษณ์ไอโวขึ้นมาเนี่ย อันนี้คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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  หมดแม็กเลย จังหวะนี้แหละบัวได้ตุ้ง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  กับห้องน้ำ เดี๋ยว แล้วคนนั้นฝั่งเรา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ เราให้จบตานี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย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  เจอที่ไหนเป็นไร ยิงที่เป้าไปเลยเนี่ย กระสุนหมดเป็น ไม่มีกระสุนอะไรก่อนแล้วกัน เฮ้ยแต่นี้ก็รถ ตั้งไงรถกอล์ฟ รถกอล์ฟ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  โอ้ อันที่7โอ้โหรถ ไม่ทันแล้วอะรถอยู่ในวง ล่มอยู่หลังรถครับ
มีร่มอีก
มี อ๋อมีรถเล็กอยู่ครับ เมื่อกี้นี้ก็แค่
ร่มพี่มอสอะนะ ไปดูร่มพี่มอส มอส ไปดูร่มพี่มอสมีร่มฝันไปลูกไป
ขอเล่นตานี้ให้จบก่อนครับ ไปกับพี่มอส ไม่ไปด้วยแล้วนะไปเองครับ
ไปดูร่มพี่มอสไปได้ไหม
โอเคโอเคโอเค อันนี้ก็ไปต่อยเลยแล้วกันบอดี้สแลม ไว้วงบีบวงบีบ